มนุษย์เงินเดือน เก้าพัน บาท แบ่งเงินยังไงให้มีเงินเก็บ เงินเดือน เก้าพัน บาท ฟังดูเหมือนน้อยจนทำอะไรไม่ได้ แต่ผมขอถามคุณก่อน คุณเคยลองจัดมันจริงจังสักครั้งหรือยัง หลายคนบอกว่าเงินเดือนแค่นี้จะเก็บอะไรได้ แต่ทุกเดือนก็ยังจบด้วยคำว่าไม่เหลือเลย ซึ่งนั่นแปลว่าปัญหาอาจไม่ใช่เงินเดือนน้อย แต่คือเงินมันไม่มีระบบอยู่รอดให้เราเลย เก้าพัน บาทสำหรับมนุษย์เงินเดือน มันไม่ใช่โหมด easy มันคือโหมดเอาชีวิตรอด ตื่นเช้ามาจ่ายค่ารถ เที่ยงจ่ายค่าข้าว เย็นจ่ายค่าเน็ต ค่าห้อง ค่าของใช้ วนแบบนี้ สามสิบ วัน สุดท้ายของเดือนก็ลุ้นเหมือนเล่นเกมว่าจะถึงสิ้นเดือนก่อนเงินหมดไหม แต่ถ้าคุณดูคลิปนี้ให้จบ คุณจะได้เห็นอีกมุมหนึ่งที่คนไม่ค่อยพูดถึง เงินเดือน เก้าพัน บาทก็มีเงินเก็บได้ ถ้าคุณแบ่งเป็น ใช้เป็น เก็บก่อน ไม่รอเหลือ วันนี้ผมหรือฉันไม่ได้จะมาสอนให้คุณอดจนไม่มีความสุข แต่จะพาคุณไปสร้างระบบแบ่งเงินแบบที่ทำได้จริง ไม่ซับซ้อน ไม่ต้องใช้แอปแพง ไม่ต้องรอเงินเดือนเพิ่ม แค่ทำให้เงินไหลออกช้ากว่าเงินไหลเข้า คุณก็เริ่มมีเงินออมได้ทันที ในคลิปนี้เราจะมาคุยกันแบบตรงไปตรงมา เก้าพัน ควรแบ่งยังไงไม่ให้ตายก่อน เก็บยังไงให้ไม่เผลอใช้หมด เริ่มออมหลักร้อยแต่ปลอดภัยและต่อเนื่องทำยังไง และทำให้เงินเก็บงอกต่อได้แม้จะยังน้อย ถ้าคุณพร้อมเปลี่ยนจากมนุษย์เงินเดือน เก้าพัน ที่หมดทุกเดือน เป็นมนุษย์เงินเดือน เก้าพัน ที่มีเงินเก็บแม้เริ่มเล็ก เริ่มกันเลยครับ เพราะการมีเงินออมไม่ได้เริ่มจากคำว่ามีเยอะ แต่เริ่มจากคำว่าจัดเป็น ทำความเข้าใจก่อนว่า เก้าพัน บาท น้อย แต่จัดการได้ เงินเดือน เก้าพัน บาท ถ้าพูดกันแบบไม่โลกสวย มันคือรายได้ที่ต่ำกว่าค่าแรงขั้นต่ำของหลายจังหวัดเมื่อคิดเป็นรายเดือน เป็นตัวเลขที่ทำให้หลายคนรู้สึกว่าไม่มีทางเหลือตั้งแต่ยังไม่เริ่มใช้ และความรู้สึกนี้เองที่เป็นศัตรูตัวแรกของการออม แต่ก่อนจะปิดประตูใส่ความเป็นไปได้ เราต้องแยกสองคำนี้ให้ออกจากกันก่อน รายได้ต่ำไม่เท่ากับจัดการไม่ได้ เก้าพัน บาทอาจน้อยจริงเมื่อเทียบกับค่าครองชีพ แต่ไม่ได้แปลว่ามันควบคุมไม่ได้ เพราะคุณยังมีสิ่งที่สำคัญกว่าจำนวนเงิน นั่นคือความสม่ำเสมอของเงินไหลเข้า มนุษย์เงินเดือนอาจไม่ได้มีเงินก้อนใหญ่ แต่มีเงินที่เข้ามาแน่นอนทุกเดือน ซึ่งนี่แหละคือแต้มต่อที่หลายคนมองข้าม ลองคิดภาพนี้ ถ้าคุณได้เงิน เก้าพัน บาทเป็นก้อนครั้งเดียวทั้งปี คุณอาจใช้หมดภายใน สอง เดือน เพราะไม่มีรอบให้วางแผน ไม่มีลิมิตให้รู้ตัว แต่การที่เงินเข้าทุก สามสิบ วัน มันทำให้คุณมีรอบชีวิตให้ตั้งระบบ ให้ลองผิดลองถูก ปรับแผนและเริ่มใหม่ได้ โดยไม่ต้องรออะไรเพิ่ม ปัญหาของคนรายได้น้อยส่วนใหญ่ไม่ได้อยู่ที่หาเงินไม่เก่ง แต่อยู่ที่ไม่มีระบบชะลอเงินไหลออก เพราะถ้าเราปล่อยให้เงิน เก้าพัน บาทไหลออกแบบไม่มีตัวกั้น ไม่มีลำดับความสำคัญ มันก็จะหายไปเหมือนน้ำที่เทลงพื้น เร็ว เงียบ และเก็บกลับมาไม่ได้ แต่ถ้าเราทำสิ่งตรงข้าม คือเทเงินลงภาชนะที่ออกแบบไว้แล้ว แบ่งเป็นส่วนๆตามหน้าที่ของมัน ให้แต่ละบาทมีภารกิจชัดเจน คุณจะเริ่มเห็นช่องว่างเล็กๆ ที่เรียกว่าสภาพคล่อง แม้มันจะยังไม่เยอะ แต่มันคือพื้นที่หายใจที่จะทำให้คุณออมได้ อีกความจริงที่ต้องเข้าใจคือ เงินออมไม่ได้เริ่มจากหลักพัน มันเริ่มจากหลักฐาน หลักฐานที่ว่าคุณควบคุมเงินตัวเองได้แล้ว ไม่ใช่เหลือเท่าไหร่ แต่คือกันไว้ได้ก่อนเท่าไหร่ และกันไว้ได้ต่อเนื่องแค่ไหน เก็บ ห้าสิบ บาท หนึ่งร้อย บาท สามร้อย บาท มันอาจดูเล็กจนไม่กล้าเล่าให้ใครฟัง แต่ในโลกการเงินส่วนบุคคล สิ่งที่มีค่าที่สุดไม่ใช่ความเยอะ แต่คือความสม่ำเสมอ ถ้าคุณเก็บ สามร้อย บาททุกเดือน ภายใน หนึ่ง ปี คุณมี สามพันหกร้อย บาท ภายใน สาม ปี คุณมี หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาท โดยที่คุณไม่ต้องเปลี่ยนชีวิตเป็นนักบวช ไม่ต้องอดจนทรมาน และไม่ต้องรอให้รายได้เพิ่มขึ้นก่อนเริ่ม เพราะคุณแค่ทำให้เงินไหลออกช้ากว่าที่เคย ดังนั้น เก้าพัน บาทอาจไม่ใช่ตัวเลขที่ทำให้คุณรวย แต่มันเป็นตัวเลขที่ทำให้คุณเริ่มวางระบบได้ และเมื่อคุณจัดมันได้ คุณจะจัด หมื่นห้าพัน หรือ สามหมื่น ได้ไม่ต่างกัน เพราะคุณไม่ได้เปลี่ยนที่จำนวน แต่เปลี่ยนที่วิธีคิดและวิธีแบ่ง และนี่คือเหตุผลที่ เก้าพัน บาท น้อย แต่จัดการได้จริง ถ้าคุณหยุดปล่อยให้มันไหล แล้วเริ่มออกแบบให้มันอยู่เป็นที่สักครั้งในชีวิต ตั้ง mindset การเงินของมนุษย์เงินเดือนรายได้น้อย ก่อนจะพูดถึงแบ่งเงินยังไง เราต้องคุยเรื่องแบ่งความคิดก่อน เพราะการออมเงินของคนเงินเดือนน้อย ไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลข แต่เป็นเรื่องวิธีมองเงิน วิธีมองชีวิต และวิธีมองตัวเอง ถ้า mindset ไม่เปลี่ยน ระบบแบ่งเงินที่ดีแค่ไหน ก็ถูกทำลายได้ใน เจ็ด วัน ดังนั้นมาปรับฐานความคิดการเงินใหม่ให้สมจริง และยั่งยืนสำหรับมนุษย์เงินเดือน เก้าพัน ที่ต้องใช้ชีวิตแบบมีข้อจำกัด หนึ่ง เงินออมไม่ใช่ของเหลือ แต่เป็นของต้องกันไว้ก่อน คนรายได้น้อยมักใช้เงินตามลำดับนี้ เงินเข้า ใช้จ่าย ลุ้นให้เหลือ ไม่เหลือ แต่คนที่ออมสำเร็จใช้ลำดับแบบนี้ เงินเข้า กันออมก่อน ใช้จ่ายที่เหลืออย่างมีกรอบ รอด ไม่ใช่เก็บทีหลัง แต่กันไว้ก่อน เพราะสำหรับคุณการออมคือระบบรักษาชีวิต ไม่ใช่ตัวเลือกเสริม สอง คุณไม่ได้จน คุณแค่สภาพคล่องต่ำ ความจนคือไม่มีรายได้เลย แต่คุณมีเงิน เก้าพัน เข้าทุกเดือนอย่างแน่นอน ปัญหาจริงไม่ใช่ไม่มีเงิน แต่คือเงินอยู่กับเราไม่นานพอให้เราคุมมัน เมื่อคุณเปลี่ยนคำเรียกตัวเองจากคนจน เป็นคนสภาพคล่องต่ำที่กำลังสร้างระบบการเงิน คุณจะเริ่มเห็นทางแก้แทนการเห็นแต่ทางตัน สาม การออมไม่ใช่การอด แต่คือการเลือกให้เป็น หลายคนชอบคิดว่า เงินเดือนแค่นี้ต้องอดเท่านั้นถึงจะมีเงินเก็บ ไม่จริงครับ ไม่จริงค่ะ สิ่งที่พังชีวิตการเงินของคนเงินเดือนน้อย ไม่ใช่การใช้ แต่คือการใช้ผิดหมวด ใช้เกินกรอบ และใช้โดยไม่รู้ตัวว่าหมด คุณไม่ต้องอดทุกอย่าง คุณแค่ต้องเลือกจ่ายให้ถูกที่ แล้วสร้างรั้วให้เงินไม่รั่ว สี่ ความมั่นคงมาจากความต่อเนื่อง ไม่ใช่ความเยอะ ถ้าคุณตั้งเป้าเก็บ สามพัน บาทต่อเดือนตอนนี้ คุณจะล้มตั้งแต่ยังไม่เริ่ม เพราะเป้ามันใหญ่กว่าชีวิตจริง แต่ถ้าคุณตั้งเป้าเก็บ สองร้อยยี่สิบห้า บาทต่อสัปดาห์ หรือ เก้าร้อย บาทต่อเดือน แล้วทำได้ สิบสอง เดือน เท่ากับ หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาท นี่คือชัยชนะของระบบที่ไม่ต้องใช้พลังฝืนต่อวันเยอะ น้ำหยดทีละน้อย ยังเต็มแก้วได้ ถ้ามันหยดลงแก้ว ไม่ใช่หยดลงพื้น ห้า ระบบต้องทำงานแทนคุณมากกว่าให้คุณทำงานแทนระบบ เมื่อคุณต้องตัดสินใจใหม่ทุกวันว่าจะออมไหม มันจะเหนื่อย และคุณจะหยุดเมื่อหมดแรง แต่ถ้าคุณกันยอดออมออกตั้งแต่วันเงินเข้า แล้วใช้เงินที่เหลือแบบมีเพดานชัด คุณกำลังทำให้การออมเป็นค่า default ของชีวิต ไม่ใช่สิ่งที่ต้องตัดสินใจซ้ำ หก เงินก้อนแรกที่ควรโฟกัส ไม่ใช่กำไร แต่คือความปลอดภัย คนงบน้อยควรโฟกัสสิ่งนี้ก่อน มีเงินฉุกเฉินเล็กๆ ไว้ตั้งหลัก ไม่ต้องกู้เมื่อเกิดเรื่องไม่คาดคิด ไม่ล้มทั้งเดือนเมื่อสะดุดครั้งเดียว การลงทุนจะตามมาทีหลัง แต่ระบบความปลอดภัยต้องมาก่อนเสมอ สรุป mindset สำคัญของมนุษย์เงินเดือนรายได้น้อย กันเงินก่อนใช้ ตั้งเป้าเล็กแต่ต่อเนื่อง เน้นระบบมากกว่าอารมณ์ แยกบัญชี แยกหน้าที่ ออมเพื่อไม่ล้มก่อนออมเพื่อรวย เมื่อคุณเปลี่ยนวิธีคิดได้แล้ว เก้าพัน บาทจะไม่ใช่ตัวเลขที่จำกัดชีวิต แต่มันจะเป็นตัวเลขที่เริ่มต้นสร้างระบบที่พาคุณไปได้ไกลได้ เพราะคุณกำลังสร้างแค่เงินเก็บ แต่คุณกำลังสร้างทักษะเอาชนะเงินเดือนด้วยโครงสร้าง และทักษะนี้จะติดตัวคุณไปตลอดชีวิตครับ
สูตรแบ่งเงินแบบอยู่รอดบวกออมได้สำหรับเงินเดือน เก้าพัน ประมาณ หกร้อย คำ ถ้าเงินเดือนคุณอยู่ที่ เก้าพัน บาท สิ่งแรกที่ต้องเข้าใจคือ คุณไม่ได้กำลังบริหารเงินแบบคนทั่วไป แต่คุณกำลังออกแบบระบบเอาชีวิตรอดทางการเงิน ที่ต้องสมดุล สอง เป้าหมายที่ดูเหมือนขัดกัน หนึ่ง. ไม่ล้มก่อนสิ้นเดือน สอง. ต้องมีเงินเก็บแม้จะเริ่มเล็ก และสูตรที่ง่ายที่สุด แต่ทำงานได้จริงที่สุดสำหรับรายได้ระดับนี้คือ กฎ หกสิบ สามสิบ สิบ Needs Lifestyle Savings แต่ไม่ใช่ หกสิบ สามสิบ สิบ แบบตายตัวจากตำรา เราต้องปรับให้เหมาะกับความจริงของมนุษย์เงินเดือนงบจำกัด Insight หกสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับรายจ่ายจำเป็น Needs เท่าไหร่ ห้าพันสี่ร้อย บาท นี่คือหมวดที่ห้ามเกินเด็ดขาด เพราะถ้าล้นเมื่อไหร่ เงินออมจะหายก่อนเป็นอย่างแรก รายจ่ายที่ควรอยู่ในหมวดนี้เท่านั้น ค่าที่พัก เช่าห้องหรือแชร์ห้อง พันห้าร้อยถึงสองพัน บาท ค่าเดินทาง หกร้อยถึงพัน บาท ค่าอาหารแบบประหยัด สองพันห้าร้อยถึงสามพัน บาท ค่าเน็ตหรือมือถือ สองร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ บาท ของใช้ส่วนตัว สามร้อยถึงสี่ร้อย บาท รวมกันต้องพยายามไม่เกิน ห้าพันสี่ร้อย บาท ถ้ามากกว่านี้แปลว่าโครงสร้างชีวิตแพงเกินไป และต้องปรับทันที เช่น ย้ายไปแชร์ห้อง ลดแพ็กเกจเน็ต เปลี่ยนวิธีเดินทาง หรือลดมื้ออาหารด้วยการทำกินเองบ้าง Insight สามสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับคุณภาพชีวิต ไลฟ์สไตล์ เท่าไหร่ สองพันเจ็ดร้อย บาท หมวดนี้ไม่ใช่หมวดฟุ่มเฟือย แต่เป็นงบความสุขที่กันไว้ใช้โดยไม่รู้สึกผิด หลายคนเข้าใจผิดว่าเงินเดือนน้อยต้องตัดความสุขทิ้ง แต่ความจริงคือ ถ้าคุณไม่กันงบให้ความสุขเลย คุณจะเผลอไปหยิบจากหมวดจำเป็นอยู่ดี และนั่นอันตรายกว่าการกันงบไว้ตั้งแต่แรก งบ สองพันเจ็ดร้อย บาทนี้ใช้กับอะไรได้บ้าง กาแฟ ชานม ขนม สามร้อยถึงห้าร้อย บาทต่อเดือน เสื้อผ้า หนึ่งถึงสอง ชิ้น ราคาเบาๆ สามร้อยถึงห้าร้อย บาท ดูหนังเดือนละครั้ง วันลดราคา ร้อยยี่สิบถึงร้อยหกสิบ บาท สังสรรค์กับงบจำกัด สามร้อยถึงห้าร้อย บาท เก็บไว้ใช้จุกจิกที่อยากจ่ายแต่ไม่จำเป็น พัน บาทขึ้นไป ใช้ให้หมดได้ แต่ต้องอยู่ในเพดาน เพราะหมวดนี้คือตัวกันชนที่จะปกป้องไม่ให้คุณต้องดึงเงินออม รับสิทธิ์ สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับเงินออม ฉุกเฉิน หรืออนาคต เก้าร้อย บาท นี่คือหัวใจสำคัญของระบบ เพราะ เก้าร้อย บาทอาจไม่ทำให้คุณรู้สึกรวย แต่มันกำลังทำให้คุณไม่จนซ้ำ วิธีเก็บให้สำเร็จคือ โอนทันทีที่เงินเดือนออก อย่ารอเหลือ อย่ารอสิ้นเดือน แยกบัญชีและไม่ผูกพร้อมเพย์ยิ่งกดง่าย ยิ่งเผลอใช้ แบ่งเก็บรายสัปดาห์ได้ถ้ารู้สึกเยอะไป สองร้อยยี่สิบห้า บาทต่อสัปดาห์ จิตใจจะรู้สึกเบาขึ้น
Warning แล้วถ้าค่าใช้จ่ายจำเป็นของคุณเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ล่ะ คุณปรับสูตรเป็น เจ็ดสิบ ยี่สิบ สิบ หรือ แปดสิบ สิบ สิบ ได้ชั่วคราว แต่ห้ามตัด สิบเปอร์เซ็นต์เงินออมออก เพราะนั่นคือการเอาอนาคตไปจ่ายให้ปัจจุบัน และคุณจะติดลูปหมดทุกเดือนแบบไม่มีทางออก Key Summary สรุปหัวใจของสูตรนี้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ทำให้คุณรอด สามสิบเปอร์เซ็นต์ทำให้คุณไม่เครียดจนเผลอใช้ผิดที่ สิบเปอร์เซ็นต์ทำให้คุณเริ่มสร้างความมั่นคงได้แม้ตัวเลขเล็ก เมื่อคุณใช้สูตรนี้ต่อเนื่อง หกถึงสิบสอง เดือน คุณจะไม่ได้แค่มีเงินเก็บ แต่คุณจะได้ระบบที่ช่วยเปลี่ยนชีวิตการเงินทั้งระยะสั้นและระยะยาว จากคนที่เงินเดือนคุมเรา เป็นคนที่เราคุมเงินเดือน และนั่นคือก้าวแรกของอิสรภาพทางการเงินที่แท้จริงครับ
ค่าไลฟ์สไตล์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ใช้ยังไงไม่ให้ล้น งบไลฟ์สไตล์สำหรับเงินเดือน เก้าพัน บาท คือ สองพันเจ็ดร้อย บาทต่อเดือน หมวดนี้เป็นดาบสองคมที่สุด เพราะมันคืองบความสุขที่ทุกคนควรมี แต่ก็เป็นหมวดที่พร้อมจะบานปลายได้เงียบที่สุดเช่นกัน หัวใจสำคัญไม่ใช่การห้ามใช้ แต่คือการออกแบบให้ใช้แล้วไม่ล้น เพราะถ้าคุณไม่มีงบให้ความสุขเลย คุณจะเผลอไปหยิบเงินจากหมวดจำเป็นหรือเงินออมอยู่ดี และนั่นคือจุดเริ่มต้นของลูปการเงินพัง หนึ่ง. แยกบัญชีคือแยกชีวิต เมื่อเงินเดือนออกให้คุณกัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าพันสี่ร้อย บาท ไว้ในบัญชีรายจ่ายจำเป็นที่ห้ามแตะ และโอน สิบเปอร์เซ็นต์ เก้าร้อย บาท เข้าบัญชีออมทันที ส่วน สามสิบเปอร์เซ็นต์หรือ สองพันเจ็ดร้อย บาท ให้กดออกมาเป็นเงินสด หรือใส่ไว้ในบัญชีแยกที่ไม่ผูกพร้อมเพย์ไม่ผูกบัตร เพราะยิ่งกดง่ายเท่าไหร่ โอกาสเผลอใช้เกินยิ่งสูงเท่านั้น สอง. ตั้งเพดานรายหมวดย่อย แบ่ง สองพันเจ็ดร้อย บาทเป็นหมวดย่อยเพื่อล็อกกรอบ เช่น ความสุขรายวัน ขนม กาแฟซอง ของกินเล่น สิบถึงสิบห้า บาทต่อวัน คือ สามร้อยถึงสี่ร้อยห้าสิบ บาท ความสุขรายสัปดาห์ ชานม หนึ่ง แก้วต่อสัปดาห์ สี่สิบคูณสี่คือ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท เสื้อผ้าของอยากได้ หนึ่งถึงสอง ชิ้นต่อเดือน สามร้อยถึงหกร้อย บาท สังสรรค์แบบงบจำกัด สามร้อยถึงห้าร้อย บาท กันชนเผื่อจุกจิก หนึ่งพัน บวกบาท เมื่อคุณตั้งเพดาน คุณจะใช้ได้โดยไม่รู้สึกผิด และพอถึงเพดานคือหยุดอัตโนมัติ สาม. ใช้กฎ สี่สิบแปด ชั่วโมงกับของอยากได้ อยากได้ของชิ้นหนึ่งวันนี้ให้รอ สอง วันก่อนซื้อ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ของที่อยากได้จะหายอยากเอง นี่ไม่ใช่การทรมาน แต่คือการกรองอารมณ์ก่อนจ่าย สี่. เลือกความสุขแบบต้นทุนต่ำ แต่คุณค่าทางใจสูง เช่น เดินตลาดนัดแทนกาแฟแพง ดูหนังวันลดราคาแทนวันหยุด ใช้กาแฟซองแทนแก้วละ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ บาท ประหยัด สองร้อยถึงสามร้อย ต่อเดือน เปลี่ยนจากการซื้อของคลายเครียด เป็นการซื้อประสบการณ์ราคาถูก เช่น เดินเล่น ถ่ายรูป ทำคอนเทนต์ ซึ่งเหมาะกับสไตล์คุณที่ชอบจัดระเบียบข้อมูลอยู่แล้ว คุณสามารถมองมันเป็น challenge จัดงบแบบมีระบบ แทนการรู้สึกว่าตัวเองต้องอด ห้า. อย่าเปย์ตามเพื่อน เปย์ตามงบ เวลาถูกชวนออกไป อย่าตอบว่าไม่ไป แต่ตอบว่างบผมมีเท่านี้ กินอะไรที่คุ้มๆกันไหม เพื่อนที่จริงจะไม่ทำให้คุณต้องฝืน ส่วนเพื่อนที่ต้องให้คุณจ่ายเกินตัวเพื่อรักษาหน้า ควรเป็นเพื่อนที่คุณรักษาระยะห่างทางการเงิน เป้าหมายของหมวดไลฟ์สไตล์ไม่ใช่ให้คุณมีชีวิตหรู แต่ให้คุณมีชีวิตสมดุล รอดโดยไม่เครียด และออมได้โดยไม่ฝืน เพราะความมั่นคงทางการเงินสำหรับเงินเดือน เก้าพัน เริ่มจากการคุมเงินให้ไม่รั่วเงียบในหมวดที่ยืดหยุ่นที่สุดนี่แหละ
เงินออม สิบเปอร์เซ็นต์เก็บยังไงให้ไม่หาย เก้าร้อย บาทต่อเดือนอาจฟังดูเป็นตัวเลขเล็ก แต่สำหรับคนเงินเดือน เก้าพัน บาท นี่คือหมวดที่ทรงพลังที่สุด เพราะมันไม่ใช่แค่เงินเก็บ แต่มันคือระบบสร้างความปลอดภัยทางการเงินของคุณ ปัญหาของการออมไม่ใช่เริ่มไม่ได้ แต่คือเริ่มแล้วเงินหายไประหว่างทาง โดยเฉพาะเมื่อบัญชีออมมันกดง่าย โอนคล่อง จ่ายไว สุดท้ายมันก็จะกลายเป็นบัญชีใช้ฉุกเฉินแบบไม่ฉุกเฉินจริง ดังนั้น วิธีทำให้ เก้าร้อย บาทไม่หาย ต้องอาศัย ห้า เสาหลัก หนึ่ง. โอนก่อนทันทีที่เงินเดือนออก นี่คือกฎเหล็กของการออมสำหรับรายได้น้อย อย่ารอให้เหลือ เพราะมันจะไม่เหลือ วันที่เงินเดือนเข้า ให้คุณตั้งนิ้วเตรียมไว้เลย โอน เก้าร้อย บาทออกจากบัญชีหลักทันที เหมือนจ่ายบิลให้ตัวเองที่ห้ามค้าง สอง. ใช้บัญชีที่เข้าถึงยากขึ้นหนึ่งระดับ ไม่ผูกพร้อมเพย์ ไม่ผูกบัตรเดบิตเครดิต ไม่เปิดแอปไว้หน้าแรก ถ้าเป็นไปได้ใช้บัญชีที่ต้องกดหลายขั้นตอน หรือเป็นบัญชีที่ไม่มีบัตร เช่น บัญชีฝากออมแบบดิจิทัลที่แยกเฉพาะ หรือบัญชีสหกรณ์หรือฝากประจำถ้ามีตัวเลือก เพราะยิ่งเข้าถึงยากเท่าไหร่ เงินยิ่งปลอดภัย สาม. แบ่งเก็บเป็นรายสัปดาห์เพื่อหลอกสมองให้รู้สึกเล็กลง ถ้าคุณรู้สึกว่า เก้าร้อย บาทมันก้อนใหญ่เกินไป ให้ใช้วิธีหั่นยอดแบบนี้ สองร้อยยี่สิบห้า บาทต่อสัปดาห์ คูณ สี่ เท่ากับ เก้าร้อย บาทต่อเดือน การเก็บทีละ สองร้อยยี่สิบห้า จะทำให้คุณรู้สึกว่าทำได้ง่ายกว่า และลดโอกาสดึงเงินออกก้อนเดียวเมื่อใจสั่น สี่. สร้างกองทุนฉุกเฉินขนาดเล็ก แยกภารกิจให้ชัด เงินออมของคุณควรมี สอง หน้าที่หลัก ออมเพื่อฉุกเฉิน Emergency Fund ออมเพื่ออนาคต Future Savings ในช่วง สามถึงสี่ เดือนแรก ให้คุณโฟกัสสร้างกองทุนฉุกเฉินก่อน เช่น เก้าร้อยคูณสี่เดือน เท่ากับ สามพันหกร้อย บาท ตัวเลข สามพันหกร้อย อาจยังไม่เยอะ แต่พอมีฉุกเฉินหนึ่งครั้ง มันจะช่วยไม่ให้คุณต้องไปกู้ หรือดึงเงินจากหมวดจำเป็น จนสภาพคล่องพังทั้งเดือน พอคุณสร้างกองฉุกเฉินแล้ว เดือนต่อไปค่อยเปลี่ยนภารกิจของ เก้าร้อย เป็นออมเพื่ออนาคตต่อได้เลย โดยไม่ต้องเริ่มใหม่ ห้า. ถ้าจำเป็นต้องใช้เงินจริง ๆ ให้ดึงจากไลฟ์สไตล์ก่อนเสมอ เพราะหมวดไลฟ์สไตล์คือหมวดยืดหยุ่นที่สุด แต่เงินออมคือหมวดที่สำคัญที่สุด ถ้าคุณดึงจากออมก่อน แปลว่าระบบแบ่งเงินมันกำลังพัง
สรุปหัวใจการออม เก้าร้อย บาทให้ไม่หาย โอนก่อน แยกบัญชี เข้าถึงยาก หั่นยอด ห้ามดึง ถ้าคุณทำ ห้า ข้อนี้ต่อเนื่อง เก้าร้อย บาทจะไม่ใช่เงินก้อนเล็กอีกต่อไป แต่มันจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตการเงินที่ไม่พังซ้ำ และเมื่อวันหนึ่งรายได้คุณเพิ่มขึ้น ระบบนี้จะพาคุณออมได้มากขึ้น โดยไม่ต้องเริ่มจากศูนย์อีกครั้ง เพราะความมั่นคงไม่ได้เริ่มจากตัวเลขที่เยอะ แต่เริ่มจากตัวเลขที่ไม่หายไปไหน
ทำให้เงินออมงอกต่อแม้เริ่มน้อย เมื่อคุณเริ่มมีเงินออม เก้าร้อย บาทต่อเดือนแล้ว ขั้นต่อไปไม่ใช่เก็บให้เยอะขึ้นทันที แต่คือทำให้เงินที่เก็บไว้ เริ่มมีโอกาสงอกเงียบๆของมันเอง แม้จะยังเป็นยอดเล็กก็ตาม หลายคนคิดว่าต้องมีเงินหลักหมื่นก่อนค่อยลงทุน เงินหลักร้อยเอาไปทำงานอะไรได้ แต่ความจริงคือ การลงทุนที่เหมาะกับรายได้น้อย ไม่ได้วัดกันที่กำไรสูงสุด แต่วัดกันที่ความปลอดภัย บวกสภาพคล่อง บวกความต่อเนื่อง เพราะถ้าคุณเสี่ยงเกินไปตั้งแต่ยังไม่มีเงินสำรอง พลาดครั้งเดียว เข้ากลับไปลูปหมดเงินทั้งเดือนทันที ดังนั้นเราจะเลือกวิธีที่ช้าแต่มั่นคง และเริ่มได้ด้วยยอดน้อย หนึ่ง เงินฝากดอกเบี้ยสูงแบบดิจิทัล ปัจจุบันหลายธนาคารมีบัญชีออมทรัพย์ดอกเบี้ยสูง ให้ผลตอบแทนดีกว่าบัญชีปกติ เหมาะกับคนที่เพิ่งเริ่มสร้างกองทุนฉุกเฉิน เพราะไม่ต้องใช้เงินก้อนใหญ่ ถอนง่ายถ้าจำเป็นจริง ความเสี่ยงแทบไม่มี เงินยังอยู่กับระบบออมของคุณ แม้ดอกเบี้ยที่ได้จะเป็นหลักสิบ แต่นี่คือก้าวแรกที่ทำให้คุณชนะเงินเฟ้อเล็กๆแล้ว สอง กองทุนรวมตลาดเงิน Money Market Fund หรือกองทุนความเสี่ยงต่ำ เริ่มได้ที่ หนึ่งร้อยถึงห้าร้อย บาทต่อครั้ง ผลตอบแทนอาจไม่หวือหวา แต่ความผันผวนต่ำมาก เหมาะกับการพักเงินให้โตมากกว่าฝากปกติ โดยยังไม่เสี่ยงแบบหุ้นรายตัว สาม สหกรณ์ออมทรัพย์ ถ้าที่ทำงานมีให้เลือก มักให้ผลตอบแทนดีกว่าการฝากธนาคารทั่วไป และมีระบบหักออมอัตโนมัติ ซึ่งช่วยให้เงินไม่หาย สี่ ตั้งกฎการลงทุนสำหรับคนเริ่มต้นงบน้อย เพื่อป้องกันการออมล้มเหลว ห้ามลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงสูง ถ้ายังไม่มีเงินฉุกเฉิน สามพัน ถึง ห้าพัน ห้ามคาดหวังกำไรไว ห้ามใส่เงินที่ต้องใช้ภายใน สามสิบ วัน ไปในความเสี่ยงที่ควบคุมไม่ได้ ให้โฟกัสที่ออมก่อน ปลอดภัยก่อน แล้วค่อยโต ห้า ใช้พลังของการทบต้นแบบคนงบน้อย เช่น ออม เก้าร้อย ต่อเดือน เท่ากับ หนึ่ง ปี เท่ากับ หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาท ถ้าได้ผลตอบแทนเฉลี่ย หนึ่งจุดห้า ถึง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี กองทุนความเสี่ยงต่ำ หรือฝากดอกสูง เงินอาจโตเพิ่มอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง สามร้อย บาทต่อปี สาม ปีทบกันเรื่อยๆ เริ่มเห็นการงอกที่ไม่ใช่ศูนย์อีกต่อไป มันอาจยังไม่เยอะ แต่คุณได้สร้างสิ่งที่สำคัญกว่ากำไรไปแล้ว นั่นคือระบบทำให้เงินงอกได้ โดยที่คุณยังไม่ต้องเริ่มจากศูนย์ใหม่ สรุป เงินออมงอกต่อได้ ถ้าคุณให้มันมีบ้านที่ถูกต้อง และงานที่เหมาะกับขนาดของมัน เริ่มน้อยไม่ผิด ผิดที่เริ่มแล้วหาย หรือเสี่ยงจนกลับไปลูปเดิม และวันที่คุณได้เงินเดือนมากกว่า เก้าพัน สิ่งที่งอกที่สุดจะไม่ใช่แค่เงิน แต่คือทักษะจัดการเงินที่พาคุณโตไปได้ทุกยอดรายได้
ระบบสำคัญกว่าแรงฮึด สร้างวินัยด้วยโครงสร้าง เคยไหม ตั้งใจจะออมเงินตั้งแต่วันที่เงินเดือนเข้า ฮึดเต็มที่ บอกตัวเองว่าเดือนนี้แหละจะต้องเก็บให้ได้ แต่พอผ่านไป สิบ วัน ความตั้งใจก็เริ่มเบลอ ผ่านไป ยี่สิบ วัน ก็กลายเป็นเดี๋ยวค่อยเก็บสิ้นเดือน และสุดท้ายพอสิ้นเดือนมาถึงจริง ๆ ก็ไม่เหลืออะไรให้เก็บอยู่ดี นี่คือเรื่องที่เกิดขึ้นกับคนส่วนใหญ่ ไม่ใช่แค่คนเงินเดือน เก้าพัน แต่เกิดกับแทบทุกคนที่ใช้แรงฮึดนำระบบ เพราะแรงฮึดเป็นพลังระยะสั้น แต่ระบบคือพลังระยะยาว และที่สำคัญ ระบบที่ดีจะช่วยให้คุณออมได้โดยไม่ต้องใช้แรงฝืนทุกวัน หนึ่ง ทำไมแรงฮึดถึงพาคุณไปไม่รอด จิตวิทยาการเงิน แรงฮึดทำงานด้วยอารมณ์ เช่น อยากมีเงินเก็บ ต้องไม่ใช้เยอะ ห้ามซื้อเลย แต่สมองมนุษย์ไม่ชอบคำสั่งที่คลุมเครือและไม่มีกรอบชัดเจน คำว่า พยายาม อย่าเยอะ ให้เหลือบ้าง คือคำที่ไม่มีเส้น finish line พอไม่มีเส้น คุณก็ไม่รู้ว่าทำเท่าไหร่ถึงพอ และเมื่อไม่รู้ว่าพอเมื่อไหร่ คุณก็จะหยุดเมื่อเหนื่อย ไม่ใช่หยุดเมื่อสำเร็จ สอง. ระบบแบ่งเงินคือรั้วที่ทำให้คุณไม่เผลอเดินออกนอกทาง เมื่อคุณตั้งโครงสร้างไว้ เช่น หกสิบ สามสิบ สิบ คุณจะได้รั้ว สาม ชั้น รั้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์ทำให้คุณไม่ใช้เกินของจำเป็น รั้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ทำให้คุณใช้ความสุขโดยไม่แตะเงินรอดชีวิต รั้ว สิบเปอร์เซ็นต์ทำให้คุณออมก่อนโดยอัตโนมัติ ระบบนี้จะบังคับพฤติกรรม ไม่ใช่บังคับความรู้สึก ซึ่งทำให้ทำตามได้ง่ายกว่ามาก สาม. ออกแบบสภาพแวดล้อมให้ระบบทำงานแทนคุณ ตัวอย่างการสร้างโครงสร้าง เปิด สองถึงสาม บัญชีแยกหน้าที่ หลักใช้ ออม ไม่ผูกบัตรกับบัญชีออม ไม่เก็บแอปธนาคารไว้หน้าแรก กดเงินไลฟ์สไตล์ออกมาเป็นเงินสดใส่ซอง โอนออมในวันเงินเข้า ไม่ใช่วันเงินเหลือ คุณกำลังทำให้การออมเป็นค่า default ของชีวิต ไม่ใช่ตัวเลือกที่ต้องตัดสินใจใหม่ทุกวัน สี่. ระบบช่วยลดพลังวินัยที่ต้องใช้ต่อวัน ถ้าระบบผิด คุณต้องใช้วินัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกวัน แต่ถ้าระบบใช่ คุณอาจใช้วินัยแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์คือโครงสร้างที่คุณออกแบบไว้แล้ว เช่น คุณไม่ต้องตื่นมาบอกตัวเองว่าวันนี้ห้ามใช้เงิน แต่คุณตื่นมาพร้อมบัญชีที่ใช้ได้มีแค่ สองพันเจ็ดร้อย และบัญชีที่ใช้ไม่ได้มี ห้าพัน พันสี่ร้อย ส่วน เก้าร้อย บาทก็ถูกกันออกไปตั้งแต่วันแรกแล้ว คุณเลยไม่ต้องสู้กับตัวเองหนักเท่าเดิม ห้า เป้าหมายของระบบนี้ไม่ใช่แค่มีเงินเก็บ แต่คือทำให้เงินเดือนเลิกคุมชีวิตคุณ แล้วคุณเริ่มคุมเงินเดือนแทน เพราะวันที่คุณจัดการ เก้าพัน ได้ วันที่คุณได้ หมื่นห้าพัน หรือ สองหมื่นห้าพัน คุณจะไม่ได้เริ่มใหม่ คุณแค่เพิ่มขนาดตัวเลขในระบบเดิม ซึ่งง่ายกว่าการเริ่มจากศูนย์นับร้อยเท่า แรงฮึดทำให้คุณเริ่ม แต่ระบบทำให้คุณสำเร็จ เริ่มเล็กไม่ผิด ผิดที่ไม่มีระบบให้มันโต และไม่มีรั้วให้มันอยู่รอด ถ้าคุณอยากออมให้ได้จริง เลิกถามตัวเองว่าเดือนนี้จะเก็บเท่าไหร่ดี แล้วเปลี่ยนเป็นถามว่าเดือนนี้ระบบยังทำงานให้เราอยู่ไหม เพราะระบบที่รอดเท่ากับเงินที่รอด เท่ากับอนาคตที่รอด และนี่แหละคือสิ่งที่ทรงพลังที่สุดของการออมครับ
เงินเดือน เก้าพัน บาท อาจไม่ใช่ตัวเลขที่ทำให้คุณสบาย แต่มันเป็นตัวเลขที่พิสูจน์สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งได้ชัดมาก คุณไม่ได้แพ้เพราะหาเงินได้น้อย คุณแพ้เพราะเงินไหลออกเร็วเกินกว่าที่คุณจะคุมมันได้ และวันนี้ถ้าคุณได้ดูคลิปนี้จนจบ แปลว่าคุณเริ่มเห็นแล้วว่า การมีเงินเก็บไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนเงิน แต่อยู่ที่ระบบที่คุณสร้างให้มันอยู่รอด คุณอาจเริ่มออมแค่ หนึ่งร้อย สามร้อย หรือ เก้าร้อย บาท มันอาจดูเล็ก แต่มันกำลังทำให้คุณไม่จนซ้ำ กำลังสร้างหลักฐานว่าคุณคุมเงินได้แล้ว และกำลังสร้างพื้นที่หายใจทางการเงิน ที่วันหนึ่งจะโตได้โดยไม่ต้องเริ่มจากศูนย์ใหม่ จำไว้เลยครับ ออมก่อนเสมอ แยกบัญชี แยกหน้าที่ รอดก่อนแล้วค่อยใช้ความสุข เริ่มเล็กแต่ต้องต่อเนื่อง ระบบสำคัญกว่าแรงฮึด เพราะวันที่รายได้คุณเพิ่มขึ้น สิ่งที่งอกที่สุดไม่ใช่เงิน แต่คือทักษะจัดการเงินของคุณ และทักษะนี้แหละจะพาคุณออมได้ทุกเงินเดือน ไม่ว่าจะ เก้าพัน หมื่นห้าพัน หรือ สามหมื่น เริ่มเล็กไม่ผิด ขอแค่เริ่มเป็นระบบและไม่หายไปไหน ขอบคุณที่ดูจนจบครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ส่งต่อให้เพื่อนมนุษย์เงินเดือนงบน้อยของคุณ แล้วมาเติบโตไปพร้อมกัน แล้วเจอกันในคลิปหน้า เริ่มวันนี้ดีกว่ารอวันที่พร้อม